ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Money Mind Health ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่คือการถอดคำแนะนำจาก Ray Dalio ในการถือทรัพย์สิน 5 ประเภทให้รอดทุกพายุเศรษฐกิจ ใน part ที่ 2 เราจะลงลึกไปถึงวิธีสร้างพอร์ตที่คุณไว้ใจได้ โดยจะพูดถึงแนวคิดในการเพิ่มผลตอบแทนต่อความเสี่ยงให้สูงสุด ลดความเปราะบางและเลือกถือสินทรัพย์ที่ทนทานข้ามวัฏจักรเศรษฐกิจ ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง คุณจะเข้าใจว่าเราควรสร้างรากฐานความมั่งคั่งอย่างไรเพื่ออยู่รอดและเติบโตในระยะยาว ทางออกคือสร้างพอร์ตที่คุณไว้ใจได้ เพราะคุณรู้ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งเชิงความเสี่ยง นั่นจะทำให้คุณกล้าถือผ่านช่วงขาลง เพราะรู้ว่าคุณไม่ได้รับ exposure เกินตัว แนวคิดผลตอบแทนปรับความเสี่ยงยังชี้ว่า leverage ต้องใช้ด้วยความระวังอย่างยิ่ง การกู้ยืมอาจขยายผลตอบแทนแต่ขยายความเสี่ยงมากกว่า หลายคนติดดักคิดว่า leverage ทำให้ตัวเองฉลาดขึ้น ทั้งที่จริงทำให้เปราะบางขึ้น ความล่มสลายที่ทำลายล้างที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ได้มาจากการลงทุนแย่แต่มาจาก leverage เกินขนาดที่ใส่ทับการลงทุนที่ดี ถ้าคุณเข้าใจผลตอบแทนปรับความเสี่ยงจริง ๆ คุณจะเคารพพลังทำลายของ leverage และใช้มันอย่างเบามือหรือไม่ใช้เลย ในท้ายที่สุดเป้าหมายไม่ใช่ชนะใหญ่ในปีเดียว แต่คืออยู่ในเกมได้เพื่อทบต้นอย่างสม่ำเสมอเป็นทศวรรษ เมื่อคิดแบบผลตอบแทนต่อความเสี่ยง คุณจะสร้างระบบและพอร์ตที่ยั่งยืน คุณโฟกัสน้อยลงที่การทำสูงสุดในปีใดปีหนึ่ง และมากขึ้นที่การไม่ปล่อยให้ตามหลังมากเกินไป เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนั้นทำให้คุณมั่งคั่งกว่าคนที่แกว่งไม้หวังโฮมรัน เส้นทางสู่ความมั่งคั่งยืนคือความสมดุล ระหว่างรางวัลกับความเสี่ยง ระหว่างความทะเยอทะยานกับความรอบคอบ ระหว่าง exposure กับการป้องกัน ผู้ที่บรรลุสมดุลนั้นอาจไม่ค่อยได้สัมผัสปลาบปลื้มจากกำไรหวือหวา แต่ก็แทบไม่รู้จักความสิ้นหวังจากการขาดทุนยับ เขากลับได้สัมผัสความเงียบแต่ทรงพลังของการทบตนปีแล้วปีเล่า และนั่นต่างหากคือความลับที่แท้จริง เพิ่มผลตอบแทนต่อหน่วยความเสี่ยงให้สูงสุดแล้วปล่อยเวลาให้ทำงานต่อ ที่สุดของสินทรัพย์ที่ดีย่อมไม่ใช่ผลงานในวันที่สภาพสมบูรณ์แบบ บททดสอบจริงคือมันทนได้ไหมเมื่อโลกเปลี่ยน เมื่อค่าเงินเสื่อม เมื่อรัฐบาลเปลี่ยนนโยบาย เมื่อเศรษฐกิจเหวี่ยงจากสุดหนึ่งไปอีกสุดหนึ่ง คนจำนวนมากสร้างความมั่งคั่งบนทรัพย์สินที่เจริญได้ในสภาพแคบ พอสภาพนั้นหายไปความมั่งคั่งก็หายตาม กุญแจคือระบุและถือสินทรัพย์ที่ทนทานที่รับได้กับสภาวะต่างๆ สินทรัพย์ที่ปกป้องกำลังซื้อและรักษามูลค่าข้ามรุ่น หากศึกษาประวัติศาสตร์ คุณจะเห็นว่าเงินกระดาษทุกชนิดสุดท้ายสูญมูลค่า บางสกุลพังฉับพลันเพราะ hyperinflation บางสกุลกร่อนช้าๆ เพราะรัฐพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อคุมดี ทุกรายผู้ที่ถือเงินสดอย่างเดียวสูญกำลังซื้อ สิ่งที่รักษาความมั่งคั่งไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือสินทรัพย์ที่ไม่สามารถลดค่าได้ด้วยปากกาเส้นเดียว นั่นคือเหตุผลที่การถือทองคำพันธบัตรที่ปรับตามเงินเฟ้อ หรือสินทรัพย์จริงที่ก่อให้เกิดผลผลิตเป็นหลักการไร้กาลเวลา อีกสินทรัพย์ที่ทนทานคือผลิตภาพของมนุษย์ ผ่านการถือหุ้นในธุรกิจ บริษัทที่ปรับตัวและสร้างนวัตกรรมผูกกับการเติบโตของเศรษฐกิจจริง หุ้น เมื่อตลาดกระจายและถือยาว สะท้อนวิถีขึ้นของอัจฉริยพันธ์มนุษย์ พวกมันผ่านทั้งเศรษฐกิจตกต่ำ สงคราม ความปั่นป่วนทางการเมือง และยังสร้างความมั่งคั่งมหาศาลให้ผู้ที่ถือผ่านวัฏจักร ความท้าทายไม่ใช่หุ้นจะเหวี่ยงไหม มันเหวี่ยงแน่ แต่คือมันยังสะท้อนความจริงพื้นฐานว่ามนุษย์มุ่งพัฒนาสร้างสรรค์สร้างสิ่งใหม่หรือไม่ แนวโน้มนี้ยืนยาวมาหลายศตวรรษ ที่ดินและอสังหาก็ทนทานในแบบของมัน ตลอดประวัติศาสตร์ที่ดินคงคุณค่าไว้ได้ มันให้ผลผลิต อาหาร ให้ที่อยู่อาศัยและพื้นที่พัฒนา แม้ราคาถูกตีค่าสูงกว่าหรือต่ำกว่าในระยะสั้น แต่อรรถประโยชน์พื้นฐานทำให้มันเป็นที่เก็บมูลค่าในระยะยาว ไม่เหมือนสกุลเงินที่หายไปได้ในข้ามคืน ที่ดินไม่หาย มันอาจเปลี่ยนมือ อาจถูกเก็บภาษี แต่สาระในฐานะทรัพยากรที่จับต้องได้ยังคงอยู่ แน่นอนว่าทนทานไม่ได้แปลว่ากันกระสุน ทุกสินทรัพย์จะมีช่วงอ่อนแอ ทองคำอาจซบเซาเป็นทศวรรษ หุ้นอาจร่วงแรง อสังหาอาจสุดตรง แต่ประเด็นไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ คือความยืดหยุ่น สินทรัพย์ที่ทนทานฟื้นตัวได้เพราะมันผูกกับแรงพื้นฐาน ความขาดแคลน ผลิตภาพ และความจำเป็นต่อเศรษฐกิจจริง ซึ่งต่างจากกระแสเก็งกำไรที่อยู่ได้ด้วยอารมณ์ หายไปเมื่อกระแสจาง คุณยังต้องคิดถึงความทนทานข้ามพรมแดน ไม่มีประเทศค่าเงินหรืออาณาจักรใดครองโลกตลอดกาล อำนาจสเปนเคยมั่งคั่งที่สุดแล้วโรยซิง กิลเดอร์ดัตมอบไม้ต่อให้ปอนด์อังกฤษ แล้วต่อให้ดอลลาร์สหรัฐ ทุกวัฏจักรทิ้งนักลงทุนที่เชื่อว่าระบบของตนจะคงอยู่ตลอดไปไว้ข้างหลัง ผู้ที่คงอยู่คือผู้ที่กระจายไปยังสินทรัพย์ที่นอกเหนือพรมแดน ทองคำ สินค้าโภคภัณฑ์และการถือครองระดับนานาชาติ ที่ไม่ได้พึ่งพาการอยู่รอดของอาณาจักรเดียว สำคัญด้วยที่จะแยกสินทรัพย์ที่ทนในนามออกจากสินทรัพย์ที่ทนในหน้าที่ ถ้าเงินอาจยังเป็นกระดาษใบเดิมแต่กำลังซื้อกลั่น ธุรกิจอาจยังมีสถาบันแต่ถ้าหยุดนวัตกรรมมูลค่าก็หาย สิ่งที่คุณต้องการคือสินทรัพย์ที่ทนในเชิงหน้าที่ รักษากำลังซื้อสร้างรายได้ หรือให้อรรถประโยชน์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นั่นคือเกราะคุ้มครองความมั่งคั่ง วิธีคิดนี้หลายคนอึดอัด เพราะต้องยอมรับความไม่ถาวร ผู้คนอยากเชื่อว่าระบบที่ตนอยู่จะอยู่ตลอด กติกาไม่เปลี่ยน สิ่งที่ work ไม่นานนี้จะ work ตลอด แต่ประวัติศาสตร์ชี้ว่าระบบเปลี่ยน โดยเฉพาะเปลี่ยนอย่างรุนแรง ด้วยการถือสินทรัพย์ที่ถูกสร้างมาเพื่อทนทานคุณจะเป็นอิสระจากการพึ่งพาความถาวรของระบบใดระบบหนึ่ง คุณสร้างฐานที่ยืนหยัดได้แม้สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยน เป้าหมายไม่ใช่ทำนายว่าสินทรัพย์ไหนจะเปล่งแสงปีนี้หรือปีหน้า แต่คือการถือชิ้นส่วนของความจริงที่ทนนานเป็นทศวรรษ ทองคำที่แม้แต่ธนาคารกลางก็ยังถือเป็นทุนสำรอง หุ้นที่ผูกกับนวัตกรรมมนุษย์ ที่ดินและทรัพยากรที่เป็นรากฐานของทุกสังคม พันธบัตรที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงเฟ้อเงิน สินทรัพย์แต่ละอย่างรับบทในการรักษาความมั่งคั่งเมื่ออย่างอื่นสะดุด เมื่อรวมกันจึงเป็นฐานที่ยากจะสั่นสะเทือน เมื่อเวลาผ่านไปโชคชะตาย่อมขึ้นลงตามวัฏจักร ค่าเงินมาแล้วไปแต่ผู้ที่ยึดความมั่งคั่งไว้กับสินทรัพย์ที่ทนทานย่อมสามารถอยู่รอดได้ เขาปกป้องกำลังซื้อได้ เขามีสภาพคล่องเมื่อคนอื่นถูกบังคับขาย และพร้อมคว้าโอกาสที่เกิดจากความปั่นป่วน นั่นแหละคือแก่นสารของความยืดหยุ่น ความมั่งคั่งไม่ใช่การชนะเกมปัจจุบัน แต่คือมีสินทรัพย์ที่ทำให้คุณเล่นต่อได้ ไม่ว่ากติกาจะเปลี่ยนอย่างไร และในระยะยาวผู้ที่ทนได้ต่างหากที่สร้างความมั่งคั่งยิ่งใหญ่ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณทำเพื่อความสำเร็จยั่งยืนไม่ใช่การหาการลงทุนสมบูรณ์แบบ หรือจังหวะสมบูรณ์แบบ แต่คือกำหนดหลักการที่ชัดเจนและดำเนินชีวิตตามนั้นอย่างมีวินัย หลักการคือกฎไร้กาลเวลาที่ชี้นำการตัดสินใจของคุณทั้งยามดีและยามร้าย หากไม่มีมันคุณจะตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ พาดหัวข่าวและเสียงดังในขณะนั้น แต่เมื่อมีคุณจะมีเข็มทิศที่ยึดคุณไว้ไม่ว่าโลกจะวุ่นวายอย่างไร เมื่อตลาดขึ้น FOMO ล่อให้ทิ้งวินัย เมื่อตลาดลงความกลัวล่อให้ทิ้งกลยุทธ์ ทั้งสองครั้ง อารมณ์ชนะเหตุผลและนำไปสู่ข้อผิดพลาดราคาแพง หลักการคือยาถอนพิษ มันหยุดคุณจากการตัดสินใจตามอารมณ์ และบังคับให้คุณลงมือด้วยเหตุผล มันไม่เปลี่ยนเพียงเพราะสถานการณ์รู้สึกต่าง แท้จริงยิ่งสภาพผิดปกติเท่าไหร่ ยิ่งต้องกลับมาหาหลักการ การกำหนดหลักการเริ่มจากการศึกษาประวัติศาสตร์ และเข้าใจกลไกการทำงานของระบบ คุณต้องรู้รูปแบบซ้ำของเศรษฐกิจ ตลาด และพฤติกรรมมนุษย์ จากความรู้เหล่านั้นคุณจะตั้งกฎของตนว่าจะแบ่งทรัพย์สินอย่างไร จัดการความเสี่ยงอย่างไร รับมือช่วงขาลงอย่างไร และเลี่ยงความหลงตัวเองช่วงขาขึ้นอย่างไร กฎเหล่านี้กลายเป็นระบบปฏิบัติการของคุณ ตัดความคลุมเครือและลดอิทธิพลของอารมณ์ต่อการตัดสินใจ ความงามของหลักการคือมันส่งต่อได้ข้ามกาลเวลา สิ่งที่ปกป้องความมั่งคั่งเมื่อ100 ปีก่อนยังปกป้องได้วันนี้ เพราะแรงพื้นฐานหนี้ผลิตภาพ เงินเฟ้อ และธรรมชาติของมนุษย์ไม่เปลี่ยน เครื่องมืออาจต่างกันแต่dynamic เหมือนเดิม เมื่อคุณเขียนหลักการไว้แล้ว คุณพึ่งพามันได้ข้ามวัฏจักร มันให้ความสม่ำเสมอในโลกที่เปลี่ยนไม่หยุด แค่มีหลักการไม่พอคุณต้องยึดมั่นด้วย หมายถึงถือตัวเองรับผิดเมื่อล่อลวงให้เฉลไฉลทดสอบกับความจริง ปรับปรุงเมื่อเห็นข้อบกพร่อง และไม่วอกแวกเมื่อคนอื่นไล่กระแส
คนจำนวนมากรู้ว่าควรทำอะไร แต่ไม่ทำ เขายกเว้นให้ตัวเอง อธิบายกลบเกลื่อนการตัดสินใจฉับพลัน และเชื่อว่าครั้งนี้ต่างออกไป หลักการหมดพลังตั้งแต่วินาทีที่คุณประนีประนอม หนึ่งในประโยชน์อันทรงพลังของการอยู่ตามหลักการคือ ความชัดเจนในยามวิกฤต เมื่อความไม่แน่นอนสูงสุด คนส่วนใหญ่ชะงักหรือแตกตื่น แต่ถ้าคุณมีกรอบล่วงหน้า คุณรู้แล้วว่าจะทำอะไร คุณรู้ว่าจะ rebalance อย่างไร เมื่อใดควรถือ เพิ่มหรือปกป้อง คุณไม่ต้องคิดสดตรงนั้น ความสามารถในการลงมืออย่างมีเหตุผล ขณะที่คนอื่นใช้อารมณ์ นี่แหละที่สร้างโอกาส อีกหนึ่งประโยชน์คือ หลักการแชร์ได้ เมื่อคุณสร้างครอบครัว องค์กร หรือหุ้นส่วน หลักการสร้างความสอดคล้องแนวทาง ให้ทุกคนทำงานภายใต้กฎเดียวกันทำให้การตัดสินใจเร็วและสม่ำเสมอข้ามรุ่น การมีหลักการชัดเจนทำให้ความมั่งคั่งคงอยู่ เพราะมันป้องกันผู้สืบทอดแต่ละรุ่นจากการทำผิดซ้ำ สร้างวัฒนธรรมวินัยไม่ใช่โชค แน่นอน หลักการไม่ใช่บัญญัติเปลี่ยนไม่ได้ มันต้องถูกทดสอบกับความจริง หากกฎใด fail ซ้ำๆ ก็ต้องปรับ นั่นคือการที่หลักการวิวัฒน์ให้แข็งแรงขึ้น เป้าหมายไม่ใช่ดื้อดึง แต่คือสม่ำเสมอโดยมีการเรียนรู้ สมดุลคือ เปิดใจกว้างพอจะปรับปรุง แต่มีวินัยพอที่จะไม่ละทิ้งในยามเครียด ลองคิดว่าหากคุณไม่มีหลักการ ทุกการตัดสินใจจะกลายเป็นรายกรณี คุณจะถูกแกว่งด้วยข่าวล่าสุด เสียงดังที่สุด หรืออารมณ์แรงที่สุดของวัน นั่นไม่ใช่วิธีสร้างความมั่งคั่งยั่งยืน มันนำไปสู่ความหลงตัวเองในยามดี ความสิ้นหวังในยามร้าย และวงจรของความผิดพลาดซ้ำๆ ตัดภาพไปที่คนที่ดำเนินชีวิตตามกฎชัดเจน เขาอาจไม่ perfect เสมอ แต่นิ่งกว่าเมื่อเวลาผ่านไป ความนิ่งนั้นทบต้นเป็นผลลัพธ์ที่เหนือกว่าคนที่ไล่ทุกความผันผวน สุดท้าย หลักการคือสิ่งที่แยกความมั่งคั่งคงทน ออกจากโชคลาภชั่วคราว มันช่วยให้คุณถอยออกจากเสียงรบกวน มองภาพใหญ่ และลงมือสอดรับกับกลไกพื้นฐานของโลก มันพาคุณสอดคล้องกับความจริง ซึ่งคือข้อได้เปรียบสูงสุด หากไร้หลักการคุณจะตอบสนองและเปราะบาง หากมีหลักการคุณจะยืดหยุ่นและมั่นคง กำหนดหลักการของคุณ ทดสอบ ปรับปรุง และเหนือสิ่งใดยึดมั่นกับมัน วินัยนั้นจะรับประกันไม่เพียงความมั่งคั่ง แต่คือความมั่งคั่งที่คงทน กระแสชีวิตคาดเดาไม่ประเดก แต่ความมั่งคั่งตลอดชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการทำนายวิกฤตรอบหน้า หากแต่เกี่ยวกับการยึดโยงกับสินทรัพย์ที่ถูกต้อง และถือมั่นอย่างแน่วแน่ สร้างฐานของคุณบนหลักการที่ไม่สั่นคลอน ถือครองเสาหลักทั้ง 5 อย่าขาย และปล่อยให้การทบต้น วินัย และความแข็งแรงของระบบทำงานต่อไป นั่นแหละคือความลับสู่ความมั่งคั่งตลอดชีวิต ถ้าคุณชอบบทความนี้ ฝากกดติดตาม Money Mind Health บวกกดไลค์ไหนลองแชร์คอมเมนต์กันหน่อยว่า ตอนนี้คุณถือสินทรัพย์ไหนอยู่บ้าง สู้ๆกันต่อไปนะครับ ค่อยๆทำงานเก็บเงินและสะสมสร้างสินทรัพย์กันต่อไป นั่นแหละคือความลับสู่ความมั่งคั่งตลอดชีวิต แล้วพบกันใหม่ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน